เศษแปดสิบเอ็ดส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงเล่มสามแรงเอเมาเมาที่อยู่ในวังหลวงได้พบเพื่อนใหม่ที่มีนิสัยแปลกประหลาดไม่แพ้กัน ทั้งยังได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความลับและเรื่องยุ่งยากของวังหลังอีกแล้ว เล่มนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวย่อยๆเสียมากกว่า แต่ก็มีความสำคัญมากที่มีตะกอนมาจากเล่มก่อนๆมีการโยงถึงเหตุการณ์เก่าๆตั้งแต่เล่มหนึ่งที่มาเฉลยบางส่วน แต่ส่วนที่สำคัญจริงคือเมาเมาได้ทราบความลับของจินชิถึงกับพยายามกลบเกลื่อนหนีความจริงว่าจับกบมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป จินชิ พระเอก ขันทีปลอม มีหน้าที่ดูแลตำหนักใน พบถึงหนังสือสอนเรื่องบนเตียงที่เมาเมา นางเอกคนชิมสำรับอาหาร หมอยา แอบเอาเข้ามาตามคำสั่งขององค์จักรพรรดิจินชิจึงเกิดความคิดที่จะเอาหนังสือนิยายมาเผยแพร่ในวัง เพื่อให้เหล่านางกำนัลอ่านหนังสือไม่ออกเกิดความสนใจ จะได้เรียนรู้อ่านหนังสือออกแม้แต่เสี่ยวหลัน นางกำนัลเพื่อนเมาเมา ที่ชอบข่าวลือก็ยังมาขอให้เมาเมาช่วยสอนหนังสือให้ เพราะอยากอ่านนิยายออกเมื่อได้ผลตามที่ต้องการแล้วจินชิจึงได้วางแผนให้ขันทีมาช่วยสอนหนังสือให้นางกำนัลชั้นต่ำที่ไม่รู้หนังสือ โดยมีการแจกขนมเป็นบางครั้งตามความคิดของเมาเมา เมาเมาที่ทำหน้าที่เป็นผู้ชิมยาพิษในตำหนักมรกตต้องรับหน้าที่พาองค์หญิงหลิงลี่ไปเดินเล่นในสวนได้พบกับเสียงแมวร้อง เธอจึงต้องไปจับลูกแมวมาให้องค์หญิง แต่ลูกแมวกลับหนีไปจนได้นางกำนัลสาววัยเดียวกันคนหนึ่งมาช่วยจับลูกแมวให้กับเธอ ก่อนที่จะได้ทราบว่าอีกฝ่ายคือชิซุยที่มีความชอบแปลกประหลาดชอบศึกษาแมลงต่างๆเวลาพูดคุยเรื่องแมลงกับตัวยากับเมาเมาจึงทำให้คุยกันถูกคอสนิทกัน เมาเมาที่มีหน้าที่รับดูแลลูกแมวน้อยจึงนำไปเลี้ยงในตำหนักหมอหลวง โดยมีหมอหลวงเก๊มักเป็นคนดูแลและองค์จักรพรรดิได้ตั้งชื่อให้ลูกแมวว่า เหมาเมา ต่อมามีกองคาราวานเข้ามาขายสินค้าภายในวังให้เหล่าหญิงสาวมากมายต่างได้ซื้อของกัน สิ่งที่ได้รับความสนใจก็เป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแบบต่างชาติกับเครื่องหอมกลิ่นต่างๆแต่เมาเมาที่ได้กลิ่นเครื่องหอมกลับมีความรู้สึกว่าไม่ถูกต้อง เธอรู้สึกได้ว่าเครื่องหอมเหล่านั้นแม้จะมีปริมาณเพียงเล็กน้อย แต่ถ้านำมาผสมรวมกันอาจจะทำให้หญิงสาวที่มีครรภ์แท้งลูกได้ เพื่อพิสูจน์ยังกลิ่นเมาเมาถึงขนาดดมตามร่างของนางกำนัลคนต่างๆถึงขนาดจับนางกำนัลที่ใช้กลิ่นหอมนั้นถอดเสื้อผ้าออกจนจินชิทราบข่าวจึงห้ามมิให้นำเครื่องหอมเหล่านั้นมาใช้อีกเมาเมายังเข้าไปพันพัวคดีเห็ดคืนพระจันทร์ เห็ดมีพิษที่ทำให้คนเข้าใจผิดกินเข้าไปถึงกับอาหารเป็นพิษจนเสียชีวิตได้ จากการตายของพระสนมคนหนึ่งที่เสียโฉม จริงๆแล้วมันมาจากเห็ดชนิดนี้ เธอยังเปิดเผยถึงบาดแผลบนแขนซ้ายที่มักพันแขนตลอดเวลาให้จินชิได้เห็น มันมาจากเห็ดคืนพระจันทร์ที่แค่โดนเนื้อก็จะเน่าเปื่อย เธอจึงมีหน้าที่รับไปกำจัดเห็ดตามที่ต่างๆของวัง ในส่วนที่โดนทิ้งร้างไร้คนดูแลจึงทำให้เจอกับชีซุยที่มักมาจากแมลงบ่อยๆหลังจากนั้นก็มีคณะทูตจากต่างแดนมาสองคนที่เป็นหญิงสาวสวยงดงาม หน้าตาคล้ายกัน คิดจะทำให้องค์จักรพรรดิหลงไหล หนึ่งในแผนการแรกก็คือการที่ให้กองคาราวานนำเสื้อผ้าของหญิงสาวต่างชาติเข้ามาภายในวัง เพื่อให้พระสนมหรือนางกำนัลสนใจก็เพราะต้องการให้องค์จักรพรรดิมีความคุ้นเคยกับเสื้อผ้าแบบนี้ก่อน แต่ทูตหญิงทั้งสอง คนกลับต้องการพบเทพธิดาจันทราที่ครั้งหนึ่ง ปู่ของเธอซึ่งเคยเป็นทูตได้มาพบและหลงใหลจินชิที่รับผิดชอบต้อนรับทูตจึงต้องจัดงานเลี้ยงรับรองและตามหาหญิงสาวที่เป็นเทพธิดาจันทราจึงมาถามเมาเมาว่ารู้จักหรือเปล่า เมาเมาจึงตอบว่าคือแม่เล้าที่ทุกคนเคยพบไง แม่เล้าจึงเล่าให้ฟังถึงสมัยที่เคยต้อนรับทูตจากต่างแดน เคยโดนนางโลมคนอื่นกลั่นแกล้งโดยการเอาแมลงมาทำลายเสื้อผ้าจึงทำให้เมาเมาฉุกใจคิดได้ถึงแมลงผีเสื้อกลางคืนที่ส่องแสงและมักจะตามกลิ่นตัวเมียในยามค่ำคืน เธอจึงไปขอให้ชิซุยช่วยหาผีเสื้อกลางคืนให้ แล้วให้จินชิแต่งกายเป็นหญิงสาวที่งดงามไปปรากฏให้ทูตทั้งสองได้เห็นท่ามกลางแสงสว่างของผีเสื้อกลางคืนใต้แสงจันทร์ ต่อมาอิงหัว นางกำนัลตำหนักมรกตป่วย เมาเมาจึงเป็นเพื่อนพาอีกฝ่ายไปยังโรงซักล้างเพื่อพักรักษาตัว ทำให้รู้ว่ามีนางกำนัลจากตำหนักผลึกป่วยเช่นเดียวกัน แต่ถูกห้ามมายังโรงซักล้างอีกเพื่อรักษาตัว เมาเมาจึงให้หมอเก๊นำพาไปยังตำหนักผลึก เพื่อค้นหานางกำนัลที่ป่วยคนนั้น ก่อนที่จะได้พบกับนางกำเนาชิง หัวหน้านางตำนานตำหนักผลึกเข้ามาขัดขวาง แต่เมาเมาที่สังเกตเห็นถึงกระท่อมเก็บของ มีต้นไม้ที่ปลูกไว้เพื่ออวยพรคนป่วยจึงบุกเข้าไปทำให้พบนางกำนัลที่เจ็บป่วย ก่อนที่เธอจะรู้ความเป็นจริงจากกลิ่นของชิงที่มีกลิ่นหอมที่ทำให้หญิงสาวตั้งครรภ์แท้งได้ เมาเมาจึงรู้ว่าความจริงแล้วชิงได้ใช้กลิ่นของคนป่วยกลบกลิ่นของเครื่องหอมต่างหาก จินชิที่รับผิดชอบตำหนักหลังจึงเข้ามาสืบสวนทำให้รู้ว่าชิงจริงๆแล้วเป็นพี่น้องต่างมารดากับพระสนมลีวา ต้องการที่จะทำให้พระสนมลีวาแท้ง เพราะไม่พอใจที่เธอทั้งๆที่เก่งกว่าแต่กลับต้องตกเป็นรอง เพราะเป็นลูกอนุเท่านั้น ตรงนี้เมาเมาคิดว่าขนาดหน้าอกของพระสนมลีวาเหนือกว่าต่างหากละตามความชอบของจักรพรรดิทั้งๆที่เธอควรจะมีสิทธิ์เป็นพระมารดามากกว่า พระสนมลีวาจึงตบหน้าชิงเพราะจริงๆคิดแต่จะเป็นพระมารดาของพระโอรส เพราะต้องการอำนาจไม่ใช่ความรู้สึกของคนที่จะเป็นแม่หรือเป็นแม่ของแผ่นดิน ก่อนที่เธอจะช่วยเหลือชิงโดยการสั่งให้ขับไล่ออกจากวังหลวงแทนการโดนลงโทษอย่างอื่น องค์จักรพรรดิได้ไปยังอารามแห่งทางเลือก ได้พายังจินชิและเมาเมาเข้าไปในอารามด้วย ในแต่ละห้องจะพบประตูสามบานให้เดินเข้าประตูแต่ละสีตามคำบอกใบ้ ประมาณสิบกว่าห้อง เพื่อผ่านไปถึงห้องสุดท้ายสิ่งที่องค์จักรพรรดิได้รับก็คือคำตอบที่ว่า บุตรของราชันเอ๋ยแต่ว่าเจ้ากลับไม่ใช่บุตรของพระแม่เจ้า พระแม่เจ้าคือคนจากต่างแดนที่มาก่อตั้งอาณาจักรลีแห่งนี้ โดยแต่งงานกับผู้นำท้องถิ่น เมาเมาที่ไขปริศนาออกจึงคิดที่จะท้าทายอีกครั้ง แต่ผู้ดูแลอารามกลับไม่ยินยอม องค์จักรพรรดิเลยให้จินชิเป็นคนทดสอบ โดยมีเมาเมาเป็นผู้ช่วยเมาเมาที่สามารถเลือกประตูได้อย่างถูกต้อง สามารถพาองค์จักรพรรดิและทุกคนไปยังบนระเบียงบนหอที่ใช้ในการก้าวออกไปประกาศยังคำสั่งของจักรพรรดิได้ ก่อนที่เธอจะเฉลยความเป็นจริงว่า จริงๆแล้วพระแม่เจ้าน่าจะเป็นคนตาบอดสี ที่ไม่สามารถแยกแยะสีเขียวกับสีแดงได้ นี่จึงเป็นวิธีที่พระแม่เจ้าพยายามจะให้ลูกหลานของตนเองได้เป็นจักรพรรดิคนต่อไป หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือแต่งงานกับคนที่มีเชื้อสายของตนเองพระพันปี แม่ขององค์จักรพรรดิได้มาพบพระสนมเกียคุโย เจ้าของตำหนักมรกตและองค์หญิงหลิงลี่ที่เป็นหลาน แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงคือต้องการมาเจอเมาเมาเพื่อขอร้องให้เธอทำงานให้อย่างหนึ่ง พระพันปีให้เมาเมาช่วยสืบว่าพระจักรพรรดิองค์ก่อนเสียชีวิตเพราะคำสาปของพระนางหรือเปล่า เมาเมาจึงไปยังตำหนักที่องค์จักรพรรดิองค์ก่อนใช้ชีวิตก่อนที่จะเสียชีวิต จึงทำให้ทราบว่าพระองค์มีงานอดิเรกในการวาดรูปและพิษจากกำมะถันแดงที่ใช้ในการวาดรูปค่อยๆซึมเข้าไปในร่างของพระองค์ จึงทรงทำให้เสียชีวิตและยังพบรูปที่พระองค์แอบซ่อนไว้ เป็นรูปของหญิงสาวคนหนึ่งท่ามกลางเด็กสาวมากมาย แสดงถึงพระนิสัยของพระองค์ที่หวาดกลัวหญิงสาวที่โตเป็นผู้ใหญ่ เพียงคานพองจักรพรรดินีที่เป็นมารดาเท่านั้น เป็นสาเหตุทำให้รักเด็ก พระพันปีที่เห็นภาพจึงเข้าใจยังความหมายจึงบอกกับจินชิที่เป็นบุตรของพระนางว่า สิ่งที่โปรดปรานหากไม่เก็บซ่อนไว้ระวังจะโดนคนอื่นเอาไปซ่อนนะ ต่อมาจินชิได้มาพบพระสนมเกียคุโยเพื่อขอให้เมาเมาไปช่วยงานเขาที่นอกตำหนักเพราะเขาต้องไปร่วมงานล่าสัตว์โดนพระสนมเกียคุโยแกล้งนิดๆจินชิที่ไปร่วมงานล่าสัตว์โดยใช้ชื่อโคเซ่นและใช้ผ้าคลุมหน้าไว้ เขาที่มีอาการอ่อนเพลียจึงออกไปเดินรับลมในช่วงงานเลี้ยง เมาเมาจึงเดินตามไปก่อนที่จะพบว่ามีคนใช้ปืนไฟยิงมายังทั้งสอง จินชิจึงอุ้มเมาเมากระโดดหนีลงไปในสระน้ำ จินชิพาเมาเมาว่ายไปถึงถ้ำที่อยู่ใต้สระน้ำเมาเมาที่เสื้อผ้าเปียกจึงถอดชุดออกมาบิดโดยไม่สนใจยังจินชิที่อยู่ใกล้ๆทำเอาจินชิต้องรีบหันหน้าไปทางอื่นทันที จินชิที่อยู่ก้นถ้ำคิดที่จะให้เมาเมาเหยียบไหล่ของเขาขึ้นไปยังด้านบน เพื่อไปยังทางออกที่เชื่อมกับบ่อน้ำข้างๆตำหนักรับรอง เมาเมาจึงจำใจเหยียบไหล่จินชิปีนขึ้นไปกลับตกใจยังกบจนร่วงลงมาทับร่างของจินชิ มือของเธอไปคว้ากับบางสิ่งบางอย่างบนร่างเขาได้ เป็นสิ่งที่เขาไม่ควรจะมี ทำให้เธอตกใจและถูไถออกไปว่ามันเป็นกบ แสดงท่าทีรังเกียจทำให้จินชิไม่สบอารมณ์เพราะเปรียบของของเขาเหมือนกบก่อนที่ริฮาคุขุนนางหนุ่มที่เมาเมาเคยขอให้พาออกจากวัง จะตามยังสุนัขล่าสัตว์ที่ได้ยินเสียงของเมาเมามาช่วยเหลือ และยังใช้สุนัขตัวนั้นตามไปหาถึงที่ซ่อนของอาวุธปืนไฟและจับคนที่ยิงปืนไฟได้เป็นผลสำเร็จ เมาเมาที่กำลังพักผ่อนอยู่ในห้องพบว่าจินชิมาหา โดยรออยู่นอกห้องได้ยื่นของผ่านบานประตูเข้ามาให้ เป็นโคโรค สมุนไพรที่เธออยากได้มาก จึงดีใจอย่างมีความสุขโดยไม่สนใจยังจินชิที่แก้ตัวอยู่นอกห้องว่าไม่คิดจะปิดบังเธอมาก่อนเลยเรื่องที่เขาไม่ใช่ขันที แต่เมาเมาที่กำลังดีใจที่ได้ยาลับมากับไม่สนใจยังคำแก้ตัว เพียงคิดว่าจะตอบแทนเขาถ้าวันหนึ่งเขาโดนจับได้ เธอจะช่วยทำให้เขาเป็นขันทีที่แท้จริง ในงานเลี้ยงเกาซูนคนติดตามของจินชิ ได้พูดคุยกับขุนนางคนหนึ่งถึงแขกสำคัญที่มาร่วมในงานเลี้ยงครั้งนี้คือ คะซุยเก็ตสึน้องชายขององค์จักรพรรดิองค์รัชทายาทในกรณีที่องค์จักรพรรดิไม่มีพระโอรส ปลออิงฮัวได้ชวนเมาเมาไปงานเล่าเรื่องสยองขวัญจนได้พบกับชิซุยที่นั่นอีกครั้ง แต่การจุดเทียนในห้องปิดหน้าต่างท่ามกลางความมืดกลับทำให้นางกำนัลทั้งหลายเกือบจะเสียชีวิตกัน เมาเมายังนับได้ว่ามีคนที่เล่าเรื่องแค่สิบสองคนจากสิบสามคนนางกำนัลสูงวัยที่จัดงานกลับไม่อยู่เพียงได้ยินเสียงถอนหายใจตอนช่วยชีวิตนางกำนัลทั้งหลายว่า โธ่อีกแค่นิดเดียวเอง ก่อนที่เมาเมากับอิงฮัวจะทราบจากหัวหน้านางกำนัลว่า นางกำนัลที่เคยจัดเล่าเรื่องตายไปตั้งแต่ปีที่แล้ว